เหตุผลของ การว่าทำไมจะต้องใช้คำตถาคตเท่านั้นอย่าใช้คำสาวกหรือคำที่แต่งใหม่ นั่นคือคำพูดนั้นไม่มีการขัดแย้งกันนะเหตุผล เหตุผลอันนี้เพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่สามารถได้คนเดียวในโลกนะ และพระองค์เอาเหตุผลเนี่ยที่พระองค์ทำคำพูดได้ไม่ขัดแย้งกันเนี่ยว่าชนทั้งหลายจึงขนานนามเราว่าตถาคต ดังนั้นถ้าสาวกทำคำพูดได้ไม่ขัดแย้งกันนะต้องชื่อตถาคตด้วย นะเพราะนั้นนี่เป็นความสามารถของพระองค์นะ เมื่อเหตุผลในการที่ นะ พระองค์ถูกขนานนามว่าตถาคต มีเหตุผลอะไรบ้างนะ บอกภิกษุทั้งหลายโลกเป็นสภาพที่ตถาคตได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วตถาคตจึงเป็นผู้ถอนตนออกจากโลกได้แล้ว เหตุให้เกิดโลกนะพระองค์ได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วนะความดับไม่เหลือของโลกนะ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของโลกภิกษุทั้งหลาย อายตนะอันใดที่พวกมนุษย์โลกพร้อมทั้งเทวโลกมารพรหม ที่หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะ นะพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ได้เห็นนะได้ฟังได้ดมลิ้มสัมผัสได้รู้แจ้งได้บรรลุได้แสวงหาได้เที่ยวผูกพันติดตามโดยใจเนี่ยอายตนะนั้นเนี่ยตถาคตได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วทั้งสิ้นเพราะเหตุนั้นจึงได้นามว่าตถาคต พระพุทธเจ้ารู้อายตนะของพรหม ของมารของเทวดาว่าเทวดามีอายตนะอะไรบ้างพรหมเนี่ยมีอายตนะอะไรบ้างมีตาหูจมูกลิ้นกายใจอันเป็นทิพย์ นะพรหมชั้นนี้นะมีแค่อายตนะส่วนไหนไม่มีส่วนรูปมีส่วนนาม นะ เทวดาชั้นนี้เป็นยังไงมารเป็นยังไงมนุษย์เป็นยังไงนะนรกเดรัจฉานคือผู้เจ้าเข้าใจหมดการเข้าใจในอายตนะของสัตว์ทั้งหลายในโลกทั่วโลกธาตุเนี่ย นะพระองค์จึงได้นามว่าตถาคต อีกอันหนึ่งคืออะไร ตถาคตนะภิกษุทั้งหลายในราตรีใดตถาคตได้ตรัสรู้และในราตรีใดตถาคตปรินิพพาน ในระหว่างนั้นตถาคตกล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใดคำนั้นทั้งหมดย่อมมีโดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แปลกกันโดยประการอื่นเพราะเหตุนั้นจึงได้นามว่าตถาคต คำพุทธเจ้าจะไม่มีการขัดแย้งกันนะ ตั้งแต่ราตรีตรัสรู้ถึงราตรีปรินิพพานเพราะเหตุนั้นพระองค์จึงถูกขนานนามว่าตถาคต นี่เป็นอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายตถาคตกล่าวอย่างใดทำอย่างนั้นทำอย่างใดกล่าวอย่างนั้นเพราะเหตุอย่างนั้นจึงได้นามว่าตถาคต ดังนั้นคำสอนของพระเจ้าพระองค์ปฏิบัติอย่างไรพระองค์ พูดออกมาตรงตามที่พระเจ้าปฏิบัตินะและพระองค์พูดอย่างไรพระองค์ก็ปฏิบัติตามอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เรา ทราบโดยนัยยะอันว่าพระองค์เป็นนักปฏิบัติและเป็น นักพูดที่กลั่นกรองออกจากการประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตรง นะอย่างไม่มีใครเสมอเหมือน และสามารถนะทำการประพฤติปฏิบัติเนี่ยกลั่นออกมาเป็นคำพูดได้อย่างถูกต้องและก็ทำตามนั้นโดยไม่มีข้อผิดเพี้ยนนะ ด้วยเหตุนี้แหละพระองค์จึงถูกขนานนามว่าตถาคต ดังนั้นคนบางคนบอกคำสอนพระเจ้าเป็นทฤษฎีไม่ใช่คุณเข้าใจผิดแหละ พระเจ้าเป็นนักปฏิบัติที่เก่งแล้วก็ถ่ายทอดการประพฤติปฏิบัติออกมาเป็นคำสอนได้เลิศที่สุดดีที่สุด และไม่มีใครทำได้ดีกว่าพระเจ้า นะดังนั้นสาวกคุณจะปฏิบัติมาอยู่ในป่าในดงในเขาแบบไหนพระเจ้ารู้หมด นะ ไม่ต้องมาบัญญัติคำสอนอะไรบัญญัติไม่ได้นะ จะต้องใช้บัญญัติของศาสดาเท่านั้นนะ เพราะนั้นนี่คือ ความสามารถของตถาคตนะ ภิกษุทั้งหลายในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารพรหมในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ตถาคตเป็นผู้ยิ่งไม่มีใครครอบงำ ไม่มีพรหมเทวดาใครครอบงำตถาคตได้ นะดังนั้นเทพเจ้าของอินโดงอินเดียอะไรต่ออะไรเนี่ยจะใหญ่กว่าพระเจ้าไม่มี นะพระเจ้ายืนยันว่าพระองค์ครอบงำสูงสุดนะอ่าใหญ่สุดไม่มีเทพองค์ใดนะใหญ่กว่าพระเจ้าแล้วนะ อ่าเป็นผู้เห็นสิ่งสิ่งทั้งปวงโดยเด็ดขาดเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดแต่ผู้เดียวเพราะเหตุนั้นจึงได้นามว่าตถาคต นะ ความสามารถตรงนี้เราศรัทธาในพระเจ้าจริงหรือเปล่าหรือพระเจ้าอ๋อยังหรอกมีเทพนี่เก่งกว่าพระเจ้าหน่อยนึงหรือว่าอ๋อพระเจ้ายังไม่รู้จริงตรงนี้นะสาวกของพระเจ้าเก่งกว่าพระเจ้าตรงนี้หน่อยนึงนี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ต้องไม่มีความเคลือบแคลงในพระองค์นะ เมื่อความศรัทธาอย่างลงมั่นขนาดนี้เขาจะเชื่อว่าคำสอนที่ออกจากปากพระเจ้านั้นถูกต้องทั้งหมดนะเขาจะไม่ลังเลสงสัยในตถาคตและคำสอนของตถาคต นะ ทั้งสองกรณีนะไม่ลังเลในตัวตถาคต และคำสอนของตถาคตเชื่อว่าตถาคตเนี่ยตรัสรู้จริงและคำสอนออกมาเนี่ยถูกต้องจริงนะอ่า นี่ อันนี้ก็ให้เรา เราทราบนะว่าเหตุผลอะไร ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ